ตอนที่ 8 ตอนแบมเบิลโตแล้ว
วันนี้เพื่อนๆของเราที่โรงเรียนอนุบาลต้นสนมีอะไรนะ
<laughs>
ไม่เลว มันต้องทำแบบนี้
ฮะ
<laughs>
และนี่ด้วย
โอ้
เอาละเสร็จแล้ว
ว้าวฉันชอบนะสวยดีอ่ะ
ฉันก็คิดแบบนั้นนี่เอางี้ไหมฉันว่าเราควรติดมันลงบนกระดานดำทุกคนจะได้เห็นมันด้วยอ่ะ
ฮะ เฮ้ยดีเลยดีเลยเย้ เร็วเข้าเร็วเข้าเราไปติดกันเถอะ สูงอีก
ไง
ฮะ
เฮ้ย สูงแบบนั้นฉันเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
อ๋อนี่วิกให้ฉันช่วยนะมา
เฮ้ย
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบฮะ
ทางซ้ายทางซ้าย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 เอาไว้ไว้ไว้ขวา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 อุ้ยแบมเบิลอยู่นิ่งนิ่งสิโอ้ยโอ้ยโอ้ยนิ่ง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 เฮ้ยว้ายว้ายว้ายจะล่วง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 ว้าย
อึดอึด โอ้ยจมูกฉันโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิกเราไปกันเถอะโอ้
โอ้ย โอ้ยเฮ้ย เอ้ยแบมเบิลโอ้ย
ย โอ้ย
ฮะแบมเบิลเป็นไงบ้างอะ
โอ้ ย
ฮะ
โอ้ยเป็นไงบ้างวิกนายติดมันได้หรือยังอะ
ฮะ <laughs> ดูจมูกนายสิ
โอ้ หนู มันไม่ได้ตรงเลยนะ
ฮะ
โอ้
จริงด้วยแฮะ
เอ้ย ถ้าฉันตัวโตสูงกว่านี้แล้วก็ฉันก็คงจะติดมันได้แน่เลยอ่ะ
นี่แบมเบิลอย่าห่วงเลยนะสักวันเราจะโตแน่นอน
ก็ใช่อะแต่ฉันอยากจะรู้ว่าอีกนานไหมฉันอยากสูงขึ้นเร็วๆ
อ๋อฉันรู้แล้วรู้แล้วพ่อฉันขีดความสูงของฉันไว้ที่ประตูฉันถึงได้เห็นว่าฉันน่ะสูงขึ้นแค่ไหนยังไงล่ะแบมเบิลนายลองดูสิลองขีดความสูงลงบนบางอย่างแล้วทุกสัปดาห์ก็มาดูว่านายสูงขึ้นแค่ไหน
ฮะ ฮะ อ๋อ ความคิดดีจังเลย อ๋อต้นไม้นี่สูงเกินไปอ่ะมันจะทำให้ฉันดูเตี้ยฉันต้องหาบางอย่างที่ใกล้เคียงกับฉันน่ะ ฮะ ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันนี่ <laughs> ฉันมาแล้วเอ๊ะต้นไหนดีนะ ฮะ เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ อันนี้ดูดีแฮะ ฉันจะขีดส่วนสูงไว้ <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาดู <laughs> กลับกันเถอะ <laughs> ฉันมาแล้ว ไหนดูหน่อยสิ เอ๊ะอันไหนล่ะเนี่ย มันอยู่ไหนเนาะฮะเจอแล้ว ฉันจะได้รู้ว่าฉันสูงขึ้นเท่าไหร่อะ ฮะ ไม่ใช่แล้วฮะ โอ้ย ฮะ เป็นไปไม่ได้อะ โอ้ยทำไมฉันเตี้ยกว่าเดิมอะ ฉันไม่อยากเตี้ยลงนะ เฮ้ย ไม่อยากเชื่อเลย ฉันอยากสูง แต่ฉัน ไม่รู้ต้องทำยังไงอะ ดูสิไม่รู้ว่าต้นไม้สูงขนาดนั้นได้ยังไง ฉันอยากเป็นเหมือนต้นไม้จังเลย ฮะ ใช่แล้วครูโอลิเวียบอกว่าต้นไม้ต้องการแสงแดดเพื่อเติบโต <laughs> ฉันจะไปรับแสงแดดเหมือนกับต้นไม้เลย ฉันจะได้ตัวสูงขึ้น
ผลไม้นี่อร่อยนะ นั่นใช่ แบมเบิลหรือเปล่า
ฮะ
แบมเบิลนายมายืนทำอะไรอ่ะ
ไงทุกคนฉันกำลังยืนรับแสงแดดฉันจะได้ตัวสูงขึ้น
สูงขึ้นงั้นเหรอ แสงแดดทำให้นายสูงขึ้นมันเรื่องจริงเหรอฮะ
ใช่
งั้นทำบ้าง
ทำด้วยทำด้วย
แสงแดดทำให้เราสูงขึ้น
แสงแดดทำให้เราสูงขึ้น <laughs> ฉันว่าฉันสูงขึ้นแล้วล่ะ ฮะ นี่ฉันเตี้ยลงได้ยังไงอะ เฮ้ยถ้างั้นก็ไม่ได้ผลอะฉันจะสูงได้ยังไงเนาะฉันอยากสูงขึ้นจังเลย
แบมเบิล ลูกรักจ๊ะมากินข้าวได้แล้วเร็วเข้า
ผมยังไม่หิวครับ
อะไรนะลูกรักลูกต้องการสารอาหารเพื่อเติบโตนะ
ฮะใช่ ผมคงจะกินน้อยไปหน่อยอะผมก็เลยเตี้ยลง <laughs>
<laughs>
แม่ครับผมจะกินให้เยอะๆเลยผมจะได้สูงขึ้น
นี่จ้ะ แบมเบิลกินช้าๆลูกนี่เดี๋ยวก็ติดคอหรอก ฮะอ้าว
<laughs>
อ้าวแบมเบิลมาเล่นกับเราสิมา
มาเร็ว
ฉันต้องกินฉันจะได้สูงขึ้น ฉันจะต้องสูงขึ้นต้องสูงขึ้นแน่ ต้องดูสักหน่อยแล้ว ฮะ ไม่อะ ฉันเตี้ยกว่าเดิมอีกอะ มันเป็นไปไม่ได้อะ
ตรงนี้แหละหาไม่เจอแน่ แบมเบิลเป็นอะไรไปอ่ะ
ไบรฉันกินตั้งเยอะแต่ทำไมไม่สูงขึ้นเลยอ่ะ
สูงขึ้นเหรอ แบมเบิลถ้านายไม่ออกกำลังกายนายจะยิ่งอ้วนไม่ใช่สูงขึ้น
อ๋อโอ้ยจริงด้วยบิงโกฉันต้องออกกำลังกายขอบใจมากไบร เฮ้ย
วอเรนนายตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเซ่
แบมเบิลอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
ทำไมรีบร้อนขนาดนั้นด้วยล่ะ
ฉันออกกำลังกายอยู่อะแล้วเจอกันนะ
แล้วเจอกัน
ไม่ได้ฉันต้องออกกำลังกายต่อไป
เร็วเข้าเร็วเข้า
แบมเบิล
เร็วเข้านายทำได้เก่งมากเลยน้องพี่
ฉันว่าฉันสูงขึ้นแล้วนะ เย้ ต้องดูสักหน่อย ทำไมอ่ะ ทำไมฉันยิ่งเตี้ยลงอ่ะ
ฮะ เอ๊เสียงคุ้นๆนะ ฮะ เอ๊ะ แบมเบิล แบมเบิลร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็นั่น
ฮะนั่นฮะนายอยากได้เมล็ดทานตะวันเหรอ ฮะ
ไม่ใช่
แล้ว นายร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็ฉันเตี้ยลงนะสิ ฉันคงจะไม่มีวันเอื้อมถึงกระดานดำได้อีกแล้ว
ฮะนายพูดเรื่องอะไรของนายเนี่ย
ฉัน
ฮะเอ้าแบมเบิลเดี๋ยว ฮะบ่อย
จำได้ไหมที่ฉันบอกว่าอยากสูงอะแล้วนายบอกให้ฉันขีดความสูงบนอะไรก็ได้อะ แล้วฉันก็เจอดอกทานตะวันแต่กลายเป็นว่า ฉันยิ่งตัวเตี้ยกว่าเดิมอีกอะ นายหัวเราะฉันได้ยังไงอะนี่มันเรื่องจริงจังนะ ชิ อุ้ย
แบมโบ้
โอ้ย
นายเลือกขีดบนดอกทานตะวันไม่ได้นะ นายไม่รู้เหรอดอกทานตะวันมันโตเร็วมากเลย
ฮะ ดอกทานตะวันโตเร็วมากเหรอ
ใช่
ฮะโอ้ยจริงด้วยอะ
แบมโบ้ นายจำได้ไหมนายทิ้งรอยจมูกเอาไว้บนกระดานดำนั่นน่ะ
ฮะ
ไปพวกเราไปดูกันเถอะ
มันมีอะไรให้ดูอ่ะ
ไปถึงนายก็รู้เองเลยนะไป
อุ้ยแล้วไงต่อ
ก็เข้าไปดูใกล้ๆสิไป
เฮ้อ
นายจะเห็นไงว่านายสูงขึ้นไหม
อุ้ยแน่ใจนะ
แน่ใจ
อ๋อ อืม วิ่งดูสิ
เออ
ดู
เออ
ฉันไม่ได้เตี้ยลงอ่ะ ฉันสูงขึ้นฉันสูงขึ้น
เออเออ
หวัดดีเพื่อนๆอย่าลืมกินของมีประโยชน์พักผ่อนให้มากๆและออกกำลังกายด้วยล่ะ3สิ่งนี้จะทำให้เพื่อนๆสูงขึ้นเราไปก่อนนะบ๊ายบาย